พูดตรงๆกันเลยนะรุ่นผมเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว
ถ้าไม่มีคนมาสืบทอด มันก็จะเป็นตำนานขันลงหินบ้านบุ
วันนี้ผมมาที่ชุมชนแห่งหนึ่งนะครับผมที่มีเรื่องตำนานเล่าขาน ไม่น่ากลัวขนาดนั้นไม่น่ากลัวขนาดนั้น ของสิ่งหนึ่งที่เป็นตำนานกำลังจะเลือนหายไป ที่อยากให้ทุกคนไปรู้จักกันครับ ต้องบอกว่าเรื่องของเสียงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเวลาเรามี story อะไรสักอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่านะครับ อย่างเช่นในวันนี้ผมมากับ mic ตัวใหม่จาก Saramonic นะครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งตำนานวงการ mic ในบ้านเรานะฮะ ก็คือเจ้าตัว Blink500 ProX
B2R
และ Blink900
B2R
แน่นอนเราจะมาถ่ายทอดการทำงานแบบสารคดี documentary หรือการเล่าเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับ mic ตัวใหม่นี้นะครับ ถ้าเราลองสเปคเนี่ยมาไล่เทียบกันดูเนี่ยคุณจะเห็นว่าถ้าเทียบกับตัวเก่าแล้ว แทบจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เหมือน ๆ กันไปหมดเลยในทุก ๆ ฟังก์ชัน มีบางอย่างที่แตกต่างไป เช่นอย่างแรกคือเจ้าตัวใหม่หน้าจอจะไม่มี indicator อะไรบอกอะไรแล้ว จะมีแค่ไฟเล็ก ๆ ดวงเดียว ด้วยกำลังแบตก็จะมากขึ้นนะครับ ก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่ามันจะไม่เป็นการรบกวนสายตาเวลาที่เราถ่ายนะครับแล้วมีตัวหนังสือวิ่ง ๆ ที่ตัวใหม่เรานะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันตามชื่อรุ่นเลยนะครับ
B2R
R ที่เพิ่มขึ้นมามาจากคำว่า recording ก็คือสามารถที่จะอัด record ได้ stand alone เลยด้วยตัวของมันเองนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากแค่ press ด้านข้างแค่นั้นเอง มันก็อัดเอาไว้ให้คุณแล้ว คุณจะอัดพร้อมกับกล้องก็ได้ หรือจะใช้มันเป็น recorder แบบ external ซึ่งเจ้าตัว 500 เนี่ยจะมี memory ข้างในมาให้เรา8 กิกย้ายไปดูในฝั่งของ Blink 900
B2R
จะมี memory 16 กิกเนี่ยเวลาเราต้องการไปสัมภาษณ์อะไรที่เราไม่ต้องการภาพต้องการแค่เสียง หรือว่าเวลาเราต้องการไปใช้แบบพวกอัด recording พวก sound ambient ต่างๆนะครับหรือว่าเวลาเราจะใช้งานอื่นที่เราต้องการเป็นแบบ voice over หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราไม่จำเป็นจะต้องมีกล้องหรือว่าเปิด record จากกล้องไปด้วย และมันสามารถเอาเข้าไปเสียบไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็ดึงไฟล์ออกมาได้ทันที ซึ่งแน่นอนรอบนี้เราก็เอาเจ้า mic ทั้งสองตัวนี้ไปทดสอบการใช้งานจริงๆเลยผลิตวิดีโอออกมาเป็นเล็ก ๆ ตัวหนึ่งนะครับ
ขันลงหินคืออุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีกรรมมงคลสำคัญ มีเอกลักษณ์โดดเด่นสวยงาม นิยมใช้กันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยอดีตจวบจนถึงปัจจุบัน
นี่แหละขันลงหินบ้านบุ
การที่จะรู้ว่าอันนี้คือลงหินหรือไม่ลงหินมันมีวิธีดูวางอย่างนี้ตึงๆตึงๆอย่างเงี้ยแล้วก็ เอางี้ คุยกันแบบนี้เลยค้อนเขาก็มีหลายอันค้อนทุบค้อนขึ้นค้อนเช็ดแล้วก็ฟันรอบหนึ่งรอบสองรอบสามไปแล้วแต่จนความสูงได้ขนาดใช้เหล็กขัดแต่งทีละใบแต่งจนสวยอะรูปร่างดีแล้วก็เผาไฟโยนน้ำไปกอไปกลึงแล้วไปขัด พูดตรงๆกันเลยนะรุ่นผมเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว หมดจากตรงนี้ก็เหมือนไดโนเสาร์อ่ะสูญพันธุ์ มันยากต้องอยู่เป็นหลายๆปีอ่ะ จะมาบอกว่าหัดแค่ปี2ปีไม่มีเป็นงานมันหนักใจไม่รักก็ทำไม่ได้
คนรุ่นใหม่เขาก็ไม่ค่อยสนใจตรงนี้ค่ะเพราะนี่มันต้องใช้ความอดทนเนาะมันอยู่หน้าเตามันร้อนอ่ะ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักครับ
รู้จักที่อยู่นะแต่ไม่ค่อยรู้ว่าเท่าไหร่
ถ้าไม่มีคนมาสืบทอด มันก็จะเป็นตำนานขันลงหินบ้านบุ หมดวาระหมดเวลา เพราะช่างแต่ละคน ก็อายุเยอะแล้ว อย่างป้าก็72แล้ว แล้วมันรู้สึกมันจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว
ต่อไปวันข้างหน้าอันอาจจะเป็นแค่ประวัติศาสตร์อันนี้ก็รีบมาดูนะเห็นตัวเป็นๆที่กำลังทำอยู่เชิญได้ไม่กีดกั้นใครมีช่างทำขันลงหิน อยู่ที่บ้านบุนี้ นี่อีกหน่อยมันก็จะหายไป
นี่เป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับ เช่นเดียวกับ Saramonic ก็เป็นหนึ่งตำนานที่อยู่คู่กับ creator หรือว่าเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆ ในการใช้งานอย่างยาวนาน และจุดแข็งที่สุดเราสามารถใช้เป็นเหมือน recorder พกพา โดยที่ไม่ต้องมีกล้องอะไรเลยนะครับ แล้วก็ mem เข้าไปในตัวนี้ ถามว่า worth กับการที่จะอัปเกรดไหม อันนี้ต้องบอกตรงว่าถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับมาถึงตัวนี้ถ้าคุณมองว่าฟังก์ชัน record คุณไม่ได้แตะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แต่ถ้าใครกำลังจะหาซื้อ mic รุ่นใหม่สักตัวหนึ่งนี่คือคำตอบของคุณแน่นอน จากตำนานที่ Saramonic อยู่คู่กับเรามาอย่างยาวนาน ก็เชื่อมั่นได้ว่าเขาจะเอาไปช่วยคุณได้จริงๆนะฮะ แล้วเจอกันครับ